แล้วก็พยายามนึกถึงบุญในใจของเราว่าเราวันนี้สร้างปิติใจของเราให้ใจของเราดี ใจเฉย เราทำความเป็นคนให้หมดไปให้ใจของเราเป็นพระนะโยมกลุ่มพระป่าเป็นชุดอะไรกลุ่มนางพระยากลุ่มร้อยพวงมาลัยถวายพระนะกลุ่มอะไรก็ตามโยมเขาขอให้รักษาใจของเราดีหลวงปู่สังวาลสอนว่าคนเราใจของเราจะเป็นพระได้ต้องใจดี ใจเฉยนี่ใจเป็นพระเลย ทุกคนสามารถทำได้แต่ว่าใจคนเราจะดีเฉยๆเนี่ยมันไม่ยอมไม่ยอมอยู่นิ่งตามตามอากัปกิริยาตามการที่ใจของเรารับรู้ก็คือว่ามีจิตเจตสิกของเราปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาทำให้ใจของเราไขว้เขววกวนฟุ้งซ่านบุญจึงไม่ไม่จึงไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นในใจของเราบุญของเราคือว่าใจของเราผ่องใสบาปอกุศลคือใจของเราขุ่นมัวนะมีความโลภความโกรธเกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ยก็คือเป็นความทุกข์ทันทีเลยฉะนั้นเรามาทำบุญวันมาฆบูชาเนี่ยก่อนจะรับพรก่อนทำพระป่าก็คือว่าเราจะรักษาใจของเราไงให้มันอยู่พื้นฐานอย่างเดียวรู้เฉยๆรู้แล้วไม่มีการฉุนรู้แล้วไม่เฉียวรู้แล้วเกิดความสุขเกิดความสบายใจมองเห็นเป็นเพียงสักแต่ว่าเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของเราชาวพุทธเลยทุกคนเกิดมาตั้งใจทำอย่างนี้เลยละความยึดมั่นตัวตนละสักกายทิฏฐิตัวตนของเราให้เกิดความสบายใจนะเกิดความสบายกายไม่พอต้องสบายต้องเกิดความสบายใจนั้นก็หนทางพระเจ้าสอนแล้วก็คือว่ารักรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากเราให้ทานเท่าไหร่โยมให้ทานมากขนาดไหนแต่ว่าเป็นแค่เพียงเป็นพลังบุญแต่ว่าทำให้เรานั้นไม่พ้นจากความทุกข์เลยนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายนะก่อนทอดพระป่าจะมีการนั่งสมาธิภาวนาเจริญสติสมาธิภาวนาเพื่อรักษาใจของเรารักษาใจให้ดีใจให้เฉยแล้วก็ตั้งใจรับพร So uh, good morning. Uh, today I uh, explain to you shortly about uh, today, the Magha Puja Day, the day that the Buddha uh, give the first um, Ovada Patimokkha to the Buddhist monk. So the at the Buddha time, at that time, so the monk had only three precepts or three rules. So the first thing, do not do um, bad thing. Second thing, do some merit or good deed. And the third one, to, to purify their mind, like to practice uh, meditation to purify their mind, to be um, contented mind. Because it's uh, normally um, the mind attached to so many things.
When we uh, practice meditation, receive the Buddha teaching, so we still practice at the Buddha time until now. So you can see suffering or happy, no one can create for you, only the one oneself. The more you attach to the in the past, even the bad thing or the good deed, it can't, it cannot be changed. So the Buddha said you have to look the world as it, as it is. Nothing lasts forever. It's uh, under the law of impermanence. It's going to be dying away at the end. The more that we attach, the more suffering that we gain. That's why we have to learn how to let things go. So today, Magha Puja Day, we still celebrate like we like we have candle procession, like we um, um, light on the candle, lit on the candle, and then we walk around three rounds. So the first round we think of the Buddha, second round we think of the Dhamma, the third round we think of the Sangha. So today will be in afternoon though. Uh, before we talk about Monday Monday three in afternoon session, so I would like you to receive the blessing for your good luck นะตั้งใจรับพรนะโยมเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสาทาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติสาวาคาโตภะคะวะตา ธัมโม ตันทิติโก อาคาริโก เอ หิปะสิโก โห ปานายิโก ปัจจา เวทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โหยโชปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวก สังโฆ ยะ ยาปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริ คานิอาถาปุริสปุคาราเฮ สะภะคะวะ สาวกสังโฆ อาหัวเนย ปาหัวเนยโยทะ อัญชริการณิโย อนุตตระ ปุญญาเขต โรกาสา ติ อิติปิโส ภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โรกวิทูอนุตตโรปุริส มาสารทิสัทธาเทวมนุสสานะพุทโธ ภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสะทิติโก หะ ริโก เฮ หิปัสสิโกโอ ปานายิ จาทางเวทิตา วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะ สาวกสังโฆ เวโชปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ส ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆ ยะทิทางจัต ริปุริสโยคานิอาถาปุริสปุคาราเฮ สะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหัวน้อย ปาหัวน้อยโย ทากินายโยอัญชริการณิโย อนุตตระปุญญาเขตะโร กาสาติ วันทามิพุ
เม ภันเต สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระ
ผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้า พระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้า พระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
มาทาน
อิตุคุณังอาหังวันทามิข้า พระเจ้ากราบวันทาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
คาโร
อุปัชฌายาจา ริยคุณังอาหังวันทามิข้า พระเจ้ากราบวันทาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี วันมาฆบูชาสำหรับวัดป่าพุทธารามสำหรับวันนี้นะขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม ที่ชมรับชมรับฟังออนไลน์แล้วก็ ญาติโยมที่มาร่วมนะร่วมงานทอดพระป่า วันนี้โยมมีหลายท่านที่มาร่วมกันเวียนเทียนนะเสร็จสิ้นพิธีนะโยมนะ ขอให้ญาติโยมทุกคน มีความสุขมีความเจริญนะคิดสิ่งใดสมความปรารถนาเลยนะสาธุสาธุ อนุโมทามิ